เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรธรรมนุสรณ์กระผมขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมสัปดาห์อาเซียนในวันนี้ เนื่องด้วยวันที่ 8 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันก่อตั้งอาเซียน โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์จึงกำหนดวันที่ 31 สิงหาคม จัดกิจกรรมสัปดาห์อาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนให้ได้รับความรู้ความเข้าใจถึงการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนของประเทศไทย รวมถึงการเตรียมนักเรียนเข้าสู่การเป็นพลเมืองอาเซียนอย่างมั่นใจ โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกำหนดจัดกิจกรรมสัปดาห์อาเซียน โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้รับมอบหมายให้จัดการแสดงและนิทรรศการประเทศสมาชิกอาเซียน รวมทั้งแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ การแสดงดนตรีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยการสนับสนุนของครูประจำชั้นทุกห้อง จึงสมควรได้รับการขอบคุณและขอบใจไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดกิจกรรมสัปดาห์อาเซียนณบัดนี้
ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียนและแขกผู้มีเกียรติที่รักเคารพอย่างสูงยิ่ง กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมสัปดาห์อาเซียน ของโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปลายปี 2558 ประเทศไทยจะก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียน ไปพร้อมๆกับสมาชิกอีก 9 ประเทศ ดังนั้น การที่โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์อาเซียน ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนได้ตื่นตัว มีความพร้อมสู่การแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในเวลาใกล้นี้ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับคณะกรรมการดำเนินงาน นักเรียนชั้นม.3 ม.1 ถึงม.3 ม.4 และม.6 ขอบใจ ขอบคุณครูประจำชั้นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอให้การจัดกิจกรรมสัปดาห์อาเซียนในวันนี้และในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ต่อไป วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการจัดกิจกรรมอาเซียนโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ประจำปีการศึกษา 2558 ณ บัดนี้ ครับ